ครั้งนั้น ในกรุงสาวัตถี บุตรของมิคารเศรษฐีชื่อว่าปุณณวัฒนะเจริญวัยถึงการที่จะครองเรือน ถูกบิดามารดารบเร้าอยู่ ปุณณวัฒนกุมารจึงกล่าวว่าหากเมื่อใดพบหญิงสาวที่พร้อมด้วยความงามห้าประการ ก็จะทำตามคำของบิดามารดา มิคารเศรษฐีจึงเชิญพราหมณ์ร้อยแปดคน มายังเรือนของตน แจ้งความปรารถนาของปุณณวัฒนะให้พราหมณ์ทราบ และมอบทรัพย์ให้เป็นค่าใช้จ่ายของเหล่าพราหมณ์ พร้อมทั้งมาลัยทองคำ ที่มีค่าแสนกหาปณะ ส่งพราหมณ์ออกไปแสวงหาสตรีเบญจกัลยาณีสั่งว่า เมื่อพวกท่านพบสตรีตามความประสงค์ของบุตรเราแล้ว จงมอบมาลัยนี้ให้แก่นาง พราหมณ์เหล่านั้น ออกค้นหาไปจนกระทั่งถึงเมืองสาเกตขณะที่เหล่าพราหมณ์ไปถึงชาวเมืองสาเกตกำลังมีงานรื่นเริงประจำปี วิสาขา ซึ่งเจริญวัยแล้วพร้อมเหล่าสตรีบริวาร พากันออกไปเที่ยวชมงานบังเอิญฝนตกสตรีบริวารต่างก็วิ่งเข้ามายังศาลาที่พราหมณ์พักอยู่เพื่อหลบฝน วิสาขาผู้เดียวที่เดินเข้ามาด้วยอาการปกติมิได้วิ่งเช่นสตรีอื่น พราหมณ์ได้เห็นลักษณะเบญจกัลยาณีครบถ้วนคือผมงาม เนื้องาม ฟันงาม ผิวงาม วัยงาม ครั้นนางเข้ามาถึงศาลา เหล่าพราหมณ์จึงถามว่าเหตุใด เธอจึงไม่รีบวิ่งหลบฝนเช่นผู้อื่น เธอไม่กลัวเสื้อผ้าเปียกหรือ วิสาขาตอบว่า ธรรมดาเสื้อผ้า เมื่อเปียกแล้วก็ย่อมแห้งแต่ถ้าหากว่าดิฉันรีบร้อนวิ่ง เมื่อพลาดพลั้งเกิดลื่นล้ม ก็จะต้องได้รับบาดเจ็บอันเป็นความลำบากแก่ตนเองและแก่บิดามารดา อีกประการหนึ่ง หญิงสาวเมื่อวิ่งย่อมไม่งามดิฉันจึงค่อยเดินมา พราหมณ์ได้ฟังวิสาขากล่าวตอบเช่นนั้นก็แน่ใจว่านี่คือสตรีเบญจกัลยาณี ที่มีลักษณะตรงกับความประสงค์ของบุตรเศรษฐี จึงมอบมาลัยทองให้กล่าวว่ามาลัยทองนี้ สมควรแก่เธอเท่านั้นแล้วเล่าความแต่ต้น